ไปผูกเนี่ยเฮ้ยไปกระต๊อกกระตาหน่อยบาดนังปลาลุงเลยฝนไปใช้บินวินได้ไปใช้ลูกไปใช้ดีนี่เด้ฮะเกือบปลาบ่หาแม่ลืมหมอเสียมเลยแม่อาเสียมก็เด้อ่าอยู่นี่เด้อด้วย,วยไปลูกไปลูกลุกลุก Oh, phù chia rồi xeo yêu vợ luôn này nó thì thương quốc tàn phù nhọt nhọt yêu thấy bao nhiêu chè chè anh xin chào con chào con chào con xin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  chào con xin chào con xin Nè con xin chào con สบายดีเดอ้อป้าลุงสบายดีและสวัสดีป้าลุงเอซกันเบริร์ดสุขสุขคนเดอ้อเนาะยินดีตอนฮับขา่าวููส่อง y ยูทู e แม่น้องนิ้วคือเกา่าคือเดอ้อมาในกันเนาะพาวินเนอร์ไปเกือปลาให้ลุงก่อนจ้ะเกือปลาบอวินฮะวินเนอร์ไปเกือปลาบอบอกป้าลุงเนะเกือปลาเดอ้อ ใช้วิงลกมีผ้าก้อนไม่ายตูกอนะก่อนละคุเอ้าเสียมไม่อาตูกันเกือบป๊าบอกป้าลูกเลยบอกป้าลุกเลยเดียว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 องพี่เสียมนะมันจะชตีนะไม่แม่พี่เดี๋ยวเฮ้ยไปมาเฮ้ยเน้ไปมานะ่าานะ เฮ้ยว,วินเซอร์บอกมานะ่ะเฮ้ยเชื่อามานเร็วเฮ้ยชับปีน้ามาไว้ด้วยอ,อ,อ,อันเนี้ยหารปลาเนี่ยอืมอ่ะสบายดีป่ะลุงก่อนหยุดยุดสบายดีก่อนทำงานทำงานสบายดีอ่ะสบายดีไหมครับทุกไปยังไปใช้ไปเกลือปลาเกลือปลาเด้อ ปาเดอ้อปาลุงให้เปิดตูให้ก่อนอืบอ่ะไปต่อไปถาะแม่แนะ่ออดตูก่อนโอ้คาะแม่เน่เดอ้อวิน เอ้ยว่าเกือบเหลืองน้อยเอ้ยขี่กับตาต,ต,ตุกเล็กต๊กเล็กอ่ะหมุนข้าป่าไร้ลกออกมาบอลเป็ดหนึกว่าพี่ยับออกมาพี่ไปย่ายงมาหนึ่งพี่เข่าตัดนาลุงหื้มยังเขียดโอ้ยใจเขาเขียดอย่แบบนี้ไปย่างเขียดไปย่างเลยเออเข่านะ เข่าลุงนะลูกด้ดยเลยปีเข่านาตัดลุงจันเนาะปาลุงไยเนาะมีแต่เข่าขื่นกอนหย่าบาน,นี้เนาะสิเขียวงามเลยทางนี้ฮะพี่มาทางนี้แม่จับเขียวงามเลยมองนี่ปาลุงลยเนาะมองนี่สิมีเข่าลายกลัวอมองนี่งามคักอดิแต่ว่าทางนี้เี่สิเป็นหย่าเนาะนเรื่องนี้คือหย่าปะลุงไยเนาะ เข่ากสีเคี้ยวโอ้คักอยู่ได้นี่เนาะเข่าหน้าตัดแล้วหน้าวานแตวเขาตัดออกเฮ้ยใช่ใช่งูหนะ่ะโมแมนงูกกหมักทุเรียนลุงเออไปไปยังไปลุงสิให้ไปอย่าไปเฮ็ดของเรามาพี่แมาแมา่คอยเด้เอเฮ็ดเช็ด <laughs> ไปไป เฮ้ปลาโบนั่นด้ยเด็ดน้ำปลาน้ำลายเทนิวินแท่นตกดีกุ๊กกุ๊กกุ๊กโอ้เนยผูนไปทั้งผูป้ามันแ็นปะผูผูไปฮดทั้งหลาผูไปปาวินเนอร์มาเกือบปลาให้ลุงจันก้อนเมือนีนปลาลุงอ่ะเนาะ Khúc, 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 bỏ viên Nhạc cưng lai, lai Hả? Ui, nó làm lai thế này làm lai thế, ui, uh, cốp bên Cốp đột đông leo Cốp đột đông leo Cốp Bên này chị ơi, hả Nhi bò, mi baba. Hm? Ta mãi xem như thế anh. à mi angani. nè, cốp tai, à, Hm? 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 nhìn Hm? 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 Cốp Hm? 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 xong Hm? tu, Nhi mơ sống với chú trời nó Nó nè nó, nó, nó. bấm này cốp tải nè Vinh ừ. <laughs> Tối bất <bức> ngay nữa <laughs> Cốp <cười> Cốp tải <laughs> <laughs> Mà Vinh Vinh đấy, Tối bất ngay nữa Cứ bố hẹn bà mà chắc tối lời Bà luôn <laughs> โบเห็นโบมีปลาอึ๊บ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 หาหาเกือบลุดเลยคอยเด้อวินเดียวอยู่นี่เด้อวางตกเด้อยืนจับแม่จับแม่นี่จับแม่เออจับแม่ไว้เด้อหยัดตกเด้ออืมกบท่าหาวินงเฮยกับโบวิทมีอยู่บ้ากูโบเห็นมากินเนาะวิน,นมีแต่ลูกปลานี่ยหน่อยเนี่นี่แหละ กุ๊กกุ๊กกุกุ๊กอมานี่วิกุ๊กุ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 กกุ๊กกุ๊กกุ๊กหบอกตู้นี่นี่า่บนี่นี่เหานะตัวเห่นนเฮ้ยมาแล้ววินป๊ามาแล้ววินโอ้ยวิเนื่อโ้ยกบวินนี่เฮียใส่ n บน จับแม่เด้ก็อย่าลุงลูกโอ้ผนัาวินป่าใหญ่มาเลยผูผูฮะปามาเลยกุ๊ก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 ก bớt chị hoi hai kia đâu. Han bung em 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 cọc anh yak. Ugh, bọn em em nào bọn em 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 thằng này học em bọn nó bọn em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  nhảy thế bọn em bọn em mi em em bọn em

เราจะเอาเสียมาผังนะองวินอ่ะพวกตัวพวกใหญ่เนาะงูคบตามเบึงนี่คบอืมงูกัดแน่ๆเลยนี่ไปขึ้นไปขึ้นไปกัดอืมบบเห็นมาเลยป่าก็าเห็นแนะ่เนาะมาป่าชงทำตู้นี่อยู่ไปเนี่ยอืมมินนะมินน่ะมิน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  หาอันเคาะก่อนไปขึ้นทึง่บง,งบุ้านได้ฮาจังหวัดนี้ป unexpected? ไปไะอึบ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 เอออึบไปอู้ <m uch ing> ดึงแม่นะแม่บัดนี <m uch ing> ด้ดึงแม่นะแม่บัดนี้ดึงไปดึงแม่ขึ้นดึงอึบฮึบอึบวู้ดูคือเก่งแท้นี่ขอบใจเด้อ พอก้อนพอก้อนในห้องไนมาฮุงมันเป็นหมากเลยวินอ๋อมาฮุงเป็นหมากแล้วกําลังเป็นดอกน้อยน้อยเนาะวินเนาะม่วงอันนี้นะม่วงม่วงม่วงช้างอีกมึงม่วงมักม่วงยังมีเวลาเขามาใส่พุ่นเพิ่นอยู่เนาะอันนี้โอมันกบตายห่อแล้ว Ui, có cột nhầy Vin Cột nhầy nó Cút, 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 cút Huyền bà ma lơi, bà luôn rồi Ai Hàn, có bị leo Hả Cột mày leo Đấy, bọc bà luôn này Bọc bà luôn này sẽ cột nè Vậy thấy bạn เป็ยวยเห้ยปลาโอ้ยโวยกับบวิทเลยลูกเอาเน้นๆพานี่ห้องน่ะโอเคบูกบพี่ลุงในย่านนี่เฮ้ยอยู่ใช้เอออยู่เพื่อนแค่กูอืมเพื่อกลัจักได้พี่ลุงในย่านเินเชียรโอเคห้องอยู่ใช้เมถามอยู่เพื่อนแค่อยู่แค่กว่ามาลูกอืม พอแล้วหมต้องห้ยหู้ยกับหมอหอนะวินเน้อยผื่ปลากำลังมากินนะวินก๊กก๊กก๊กมาเออมากกมาจิไปกินก๊กเร็วเนอะคือสม่ยเสมีอยู่ป่ากันเนาะดูว่าเฮาบริโภคเกลือเพิ่มไหมบ่ใช่ดูยน้ำหบักหลายหนึ่งบาทนี้ปลาลุงเนาะ

หน้าไม้ก็ออกน้ำเฮงกันเลยบบบนี่ไปใช้หนามมันหกเลยลูกบูไปกีนน่ย่ามันหกมันหกผูบล่ะป,ป้าเติมผัวบุมาตัดหญ้าออกทางนี้ทางนี้ยังไม่ได้ตัดพอรูอ้ไงน้องตัดแต่ทางนั้นหนามตูนตอกตอกตอกลงในวินพี่โกมังหลอกมกเลยก็ขึ้นบ่แล้วเนาะหญ้างามบ่แล้วอันนี้ไป กบนาวออ้ยบงวิน<ะ>บองะอะบองยังอันนี้ฮ<ะ>โอ้ยทั้งกินแล้วก็ขี่ใช้ยอยู่นี่เลยอันนี้เนาะม,มีบงเรียบร้อยได้น,นี่ไปกัดบ้านไดนนี่อืมเอาไม้เขียวก่อนเด้อว,วินเนาะอ,อย่านเนาะเย้เฮ้ยบงกินบ้านแล้วอันนี้ ย่านบ่บ่งนี่ยวินย่านได้แม่ย่านอุ้ยบ่งก็เล่นหน่อยเว้ยย่านบ่ผึ่นมากินอันมากินอันว่ากกอันมะนาวเนาะวินเนาะบกงมะนาวบา่กินไปเบิดหลายงาติดได้ปลาดุงไงเน,ะนาะผู้จุนตุย้ยใช่ <laughs> กินบระเดีวไป<อ>ไปย่านไปวันนี้มันกินหยอดอันว่าอันมังนาบิาดเลยไปย,ยำ้ำดอกเออย้ำดอกยกหม่องกับน่อไใหม่ก็ยูรำคาญเลยวานี้่น้ออันตาใหม่มาซักเส่วดออกเลยน้ำน้ำ ไปเอ๊ะักเสียหนอไอวินกำลังเป็นโด๊ะไปลูกไปปไปเกือป่าผู้ไปใช้ปลาไ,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 ได้ใช่เอ็น t ังเอาหน่ะไปเนี่ยเดี๋ยวใส่ไก่หลายเด้อตกตกงนี้ได้รูยังตุงนี้ได้ตกต้อมได้ย่านเดือย่านเดือดย,อยาน,อนามหลายเนาะ น้านปาน้ำจริงเพื่อนหอดกันนะนี่แล้็ลุงเนาะน้ำนายครับก็โบเห็นสปอยจะมีอยู่ป่ากับบาดนี่มแม่งูง่ก,กินเบิดระบ้อแล้วคักบานนี้ปลาลุงเอ้ไปเมื่อบาเนี่ปลากับสมอยจะมีอยู่ปลาลุงเอ้ก็โบเห็นมากินมาอย่างเลยเนาะนี่สมอยอยู่เลยเนาะนใช่พุนกบอยู่พู มิ้นมิ้นไปย่างเอาไว้ยมึกบเน่ามิ้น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 อ่มหมูหมูอันนี้เพื่อก็บป้าไปหนี่ด้วยเนาะอันนี้ลีนพืนนี่ป่ะป่ะนอนแดดป่ะมาป่ะมาไปปลูกพริกเนาะแบบนี้เนาะปลูกพริกเนาะพี่เนาะ โปลาอีต in ูกระงามงามแบบนี้ปลุงไอ้นาะงแต่ละโก้กันนี่กับแมงนิ่ปลูกไม้ต้นนี้ก็ได้ใหญ่เลยเนาะงามเลยฮะไปหย่างไปพอดพุ่นกันจังบ้านไปผูกูไปตะนาผูกบอพ่นย่างไปอีกพูนพูนมาไปเดินปล่อยตูพี่น้องแมงนิ่ปลูกกันจุ่มไปจอยุ่ฮะใส่บุมมีมาเอาเด้อพี่น้องเลยแต่ก่อนแมงนิ่งก็ซื้อเพ่นตลอดเนาะพี่ ไอ้กสืออันเบีย้ยเพิ่นทางป่าลานไ่ตู้เพิ่นเอาเบีย้ยมันมาหายเนาะอย่างนี้ก็เลยมาซักไว้งามคักบาทนี่นี่แห้งงามปลาลุงเนาะเถาบุตรนี่ฮ่ากินโบทนันเป็นดอกบ่แรนีเล็ดออกกับเล็ดบบส์อืบาดมีกับปลาลุงเอ้ยเนาะเบีย้ยพักนางตู้กกพักนังตู้เป็นพุ่มเป็นตอคักแท้อันนี้ เนาะกินน้ำกบบรบโบท่านมานีงตอนบอ่มีน่ะซื้อเอาฮะก,กบกบอืาเป็นงำพักอันหอมปีแมงนิ้วเลยหอมฝรัง่งไอ้ยทางนี้กับพอแงนิ้วเพ่นตัดหนาเนาะทางนี้ไอ,อย่างมาพูดก่อนจะเาก่อนได้หราจังมาวานปะอึบอึบ อึบทาง,ทงนี้ฟอนิวเพิ่นตัดหญ้าแล้วเนาะหน้าวานล,ลูกจันอันเหลืองๆนี่คือซีเมนหญ้าป้าลุงเลยเนาะที่ว่าเขียวๆพ่นขึน้นมานี่เป็นข่าวเนาะเนาะบ่อนไหนเป็นข่าวบ่อนไหนมีข่าวล,ลายเพิ่งก็ขึ้นลายได้ป้าลุงเลยเนาะบ่อนนี้นี่คือซีเมนลูกจันเพิ่นตัดสันบ่เนาะ คืออะไ้คือโบอคอยขึ้นปันใดมองเป็นแปรนปี่ดูาาว่าหยาโบเนาะแต่ว่าทาั้งนั้นเคียวๆนั่นนะแม่เข่าปะลุงไงเนาะกระคอยู่ได้เนาะโวดน้องมากกระไรใช่เฮ้ยโอ้สีนาหน่อยบ่าวินอันนี่สศีนากำลังเป็นดอกอืด้วยยังไงนะ ฮึสิดาสิดาเออเด็กเราขาแมงนิ้วกติดแล้วก็ลุงไงเนาะโอ้โอ้กบกบไหลเลยพี่น้องเลยอยู่ในเนาะเติมเต็มเติมเตียมอยู่เติมเต็มเติมเตียมอยู่กบปลาลุงเลยกบหลายนี่กาหัวคาแมงนิ้วโอ้ปลาโบวิน เรืว่าปลาจะอยู่ทั้งนี่ลายพี่ชายปลาลุงไงเนาะพ่อฮะไี่ยั้งอ่ะนะมาพี่มันแดดนะมาพี่ยังมาพี่มันเดินมายืนอยู่พี่มันท้อแดดนะเอ๊อยู่ผมนี่แหละไม่ยั้งลูกว่าอย่างไงฮะไม่ยั้งดีกว่นะไม่ยั้งอะไรปลาบ่อเออเดี๋ยวข้าจังไปเกลือบแล้วข้าเบิ่งก่อนให้ปลาลุงชุมสวนก่อนเนาะเนาะเน่า น้ำม้นั่นโดยโอ้น้ำเดึกแท้นี่วินเนยวินอยามาคนเดียวเด้อยยันตกเด้อลูกเด้อยันเด้อยันป่าใหญ่เด้ออือคันแม่บอกมาวินอยามาเด้อเพิ่อนขามาไม่ได้ดอกปาลุงเหรอเพราะว่าเขาก็ใส่หัวอัดไว้เนาอืมยันกลับเด้อลูกเด้อยันป่าขบแข่งกลับกับเด้ออันนับหนึ่งให้ปลาลุงพังด้วยห่ะ nên, 2, 3, ui, gấp, nhàn đi, gấp, nhàn đi nó, hầm, hầm mà, ui, win nhà ma đôi giờ đâu bạn này đứa, nhìn bà gấp đây luôn, luôn, bà gấp say, gấp bên này, mắm bà làm gì gấp say win, cấp máy gấp, có, hả? ก็โ้หมาบอ่ะบะกระปุ่นบอใช่เป็นยังหัวนะ <c ười> คือตองอยู่บลลุงเอ้ย <c ười> เป้าเป็นข่าว่าสวนนาะมากเกือบปลาให้ลุงมัอนี่ปลาลุงเงยนอนละกัแมงมิวสีม้าอ่อาฮะด้วยเนี่ยอย่าบ่ายเลยบาดมือเด้อฮ่า,ามันบาดมือจวดเด้อ อืมนีม่เอสิมาอันบงเบี้ยมกพริกต์ปลุงไปปงเนาะไว้ปลูกใส่คันหน,นูซะโมเมนต์หน่ะอันนี้นะโดยหน่ะเนาะเข้าดโดยเข่าลุงจันด้วยมาหาแม่พี่ไหมอ้มเฮ้ใส่บอกปลาลุงแน่ย,นย,ย่านเด้อลูกเด้อบอกปลาลุงดูวย่านย่านป่าย่านป่าคบใช่ ป่ามันจิกับกับอยู่ใส่กับกับใส่นี่ใส<ช>่ห<ม>้ำอุย้ยกับห้ำนี่หนัหนหันป่าควบเร็วป่าควบมาเดี่ยวบ่นี้จะฮือขึ้นท้องนะฮือขึ้นเอาหย่านเนาะเมื่อเนาะเอาหย่านป่าควบด้วะ<อ>ป่าควบใส่ดุ<ม>ป่าจิกับกับอยู่ใส่กับกับใส่ขับหัวพ<อ>ูอู้ยย่านี่ป้าลุงเ้ย มีบบปลาปลาลุงจันหอนบ่มีงูกินอันงูกินบัดแล้วไปชักเนู้หเห็นบ่งูกับอืมครบเนาะงูครบหูวอู้อู้กับเลยบ่มีปลาเลยงูกินบัดแล้วปลาลุงจันนี่น้องวินน้อปลาเมื่อปลาแบบนี้เนาะไปปลูกมกพีก่อนไปปลูกอันอันเบี้ยเอามกพีมาอันมา นั่นพี่น,อน,น้องเอลยเนาะมาจาัดให้เพื่อนเป็นเบีย้ยเพื่อนแหละสี่บงอู้อีเลออล่าก็ดุงก่นสิปะาอัสบาดีปด้าลุงไ,ไตงตุกตุกฝนตกหายกะเซ้าป้าลุงเลยเนะาะป<อ>้าซาสำหรับคลิปนี้แมงนิวกันสิได้ขอรำลาป้าลุงก่อนเด้อสบายดีป้าลุงเลยเนาะไว้พบพอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อน้ำมือน้ำมือน้ำมือสุดใจป้าลุงบ้างเลย สาธุค่ะป้าลุงมากเลยเดี๋ยวโนมเมอร์โนมเมอร์คืนอันโนมเมอร์นมเมอร์คืน,มมอข,นขอบคุณขอบคุณป้าล,ล,ลุงหลายๆเด้อขอบใจที่เบิ่งคลิปวินเนอร์กับแม่และให้กำลังใจวินเนอร์ตลอดมาอขอบใจเด้อ,อสาธุอันโน,นมเมอร์วะนี้นมเมอร์สาธุสบายดีป้าลุงบ๊ายบาย,บายจุบนะ๊บเลงจนะุ๊บให้ป้าลุงเลย chụp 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 vào lưng